วันนี้ผมมาอยู่ที่สูง ให้สมกับ ระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเอง ที่เราจะไปใช้ ไปเป็น ต้นแบบของโลก นะประเทศไทย มีระบบระบอบของตนเอง หลังจากที่เอาระบบระบอบของโลกที่มีอยู่เนี่ย จับมาใส่มั่วหมดเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ นะฮะใช้คำว่ามั่วได้เพราะว่าการทำรัฐธรรมนูญนั้นอ่ะเขาต้องใช้ specialist บุคคลพิเศษที่มีความเข้าใจ ในการสร้างประเทศ แต่เนี่ยเรา ไปใช้หลักแบบ คนมีอำนาจอ่ะมีอาวุธอ่ะพอมาได้ พอยึดประเทศได้อย่างเงี้ย ก็ประกาศปกครองเลยก็เขียนสั่งทุกอย่างในรัฐธรรมนูญ แบบไม่ใช่ specialist จึงไม่รู้หลักวิชาที่ถูกว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่ ก็ตั้งกันมาแบบผิดๆทั้งประเทศ จึงเป็นประเทศไทยตัวปลอมนั่นเอง นะฮะ ไม่ถูกหลักไม่ถูกเกณฑ์อะไรที่ผิดหลักของโลกประเทศไทยเอามาใช้หน้าตาเฉยเลยแล้วประกาศใช้จนอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี้ยประเทศมันจึงได้ขัดแย้งย้อนแย้งกัน นะ มันมั่วกันหมดนะครับ เครื่องมือนิติรัฐกับนิติธรรมไม่เหมือนกันแต่เราก็ เอามาใช้ มันทำให้ย้อนแย้งกันไปหมด เมื่อไอ้สิ่งที่มันอยู่ผิดที่ผิดทางหรือผสม กันแบบ เหมือนน้ำกับน้ำมันมันเข้ากันไม่ได้แต่เราจับมาอยู่ด้วยกันหรือไม่ก็เอามันใช้เป็นหลัก มันก็ เวลาตัดสินหรือคิดออกมาเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันทำไมมันอย่างนี้ อย่างที่คนไทยรู้สึกกับประเทศเองนั่นแหละว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ แล้วหาคำอธิบายให้ตัวเองไม่ได้ เพราะไม่มีหลักวิชาที่ถูกจึงแยกถูกแยกผิดไม่เป็น ผม จึงมาอาสาไงฮะ ประกาศตัวประกาศตนเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุด นะครับ ซึ่งคนแรงงานธรรมดาเนี่ยคนปกติเขาจะไม่มาประกาศหรอกครับ ส่วนคนแรงงานที่มาประกาศเนี่ยนะไอ้ที่เขามาก็เพราะว่า หนึ่งสภาพบังคับจำเป็น สองมันมีหลักวิชาจึงมาพูดมาบอก ไปตามหลักวิชานั่นแหละครับว่าประเทศผิดอย่างนี้อย่างนี้ที่ถูกต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ ที่ผมมาอาสาพูดมาบอกเนี่ยครับ ก็เพื่อให้คนไทยได้เห็นได้มีทางเลือกซึ่งปกติท่านไม่มีทางเลือกเลย ท่านไม่มีทางเลือกครับ <laughs> นะเมื่อมีทางเลือกแล้วก็จง พิจารณาดูกันทั้งบ้านทั้งเมือง นะเพื่อให้เกิดปัญญาเป็นระดับโสดาบันธรรมาธิปไตย มันก็จะยกระดับการปกครองขึ้นมาเป็นระดับชั้นสูง ผมจึงมายืนที่สูงเนี่ย เพื่อให้ เข้าใจว่ามันจะต้องยกระดับชาติแล้วไปเป็นประชาธิปไตยชั้นสูงไม่ใช่ประชาธิปไตยชั้นล่างนะครับ แล้วประชาธิปไตยมันสูงกับล่างเนี่ยมันต่างกันตรงที่ระบบการค้า มันต่างกันที่ระบบการค้า การค้านั่นแหละทำให้มันสูงหรือมันต่ำ จิตใจที่สูงก็ย่อมนำสิ่งที่ดี เป็นประโยชน์ ถูกต้อง กับประชาชนย่อมเกิดขึ้น ไม่ใช่อยู่อย่างประชาชนคนไทยทุกวันนี้อยู่อย่างอัตคัดขัดสนแล้นแค้นกัน อยู่อย่างย้อนแย้งขัดแย้งแตกแยกกันทุกวี่ทุกวันเนี่ยเป็นอยู่อย่างนี้เราเป็นอยู่แล้วดำรงอยู่แล้ว จนเราต้อง ขำๆกับไอ้ที่เป็นอยู่เนี่ยมันทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะก็ต้องมีพระสองรูปมาพูดตลกขบขัน ซึ่งไม่ใช่ผิดหรอกครับเป็นเรื่องที่ถูก หลัก ไอ้คือหลักเนี่ยมันมีให้เลือกท่านจะพูดในสไตล์ไหนลีลาไหนมันได้ทั้งนั้นแหละไม่ผิดหรอก นะครับ ส่วนไอ้เราคนไทยเราก็มาแบ่งเป็นแบบพวกอนุรักษ์พวกก้าวหน้า เราก็แบ่งกันไปเวลาพูดก็บอกประเภทมาเสียก็ประเภทขบขันนะ จะมีธรรมะสัก70 30หรือ50 50ก็แจ้งบอกไป ผู้ฟังเขาจะได้แยกประเภทได้ก็เหมือนกับเรทการดูหนังเหมือนกันอันเดียวกัน ธรรมะก็มีเรทให้เลือกเพราะคนมีหลายประเภท นะฮะก็ต้อง ฟังแบบ ถนัดตัวเองไปก่อนแล้วก็จึงไปเข้ารายละเอียด อีกทีเอาละ ผมก็เกริ่นมาซะ ยาวนานอันนี้ก็จะมาพูดต่อเชื่อมจาก แนวชั้นสูงนี่แหละครับ แนวชั้นสูงเนี่ยนะครับ ที่ ถูก ยกชั้นขึ้นมาแล้วก็จะถูกเรียกชื่อใหม่เป็นธรรมาธิปไตยนั่นเองนะครับซึ่งมันคือเครื่องมือของประชาชน เมื่อได้ประชาชนได้ใช้เครื่องมือที่ถูกแล้วการนี้แล้วก็ความมั่งคั่ง ร่ำรวยความมั่นคงแห่งชาติหรือของประชาชนเนี่ยมันก็จะเกิด ตาม step ขั้นตอนที่ผมได้ออกแบบไว้นั่นเอง ก็คือระบบระบอบนี้มองประชาชนเป็นมนุษย์ทองคำ เมื่อมองเป็นมนุษย์ทองคำ วินัยใส่วินัยเข้าไปมันก็ ทำให้ ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อเป็นทองคำแล้วตีมูลค่าแล้วเอามูลค่านั้นไปทำอะไรก็แล้วแต่กิจกรรมอะไรก็แต่ไปออกแบบนวัตกรรมการเงินแบบไหนก็แล้วแต่ ออกแบบแล้วจัดให้มันอยู่ในโค้ด ซึ่งเขียน smart contract ยังไงก็แล้วแต่ ไปผูกกับกฎหมายเพื่อจัดการทางโลกออนไลน์นะครับต่อไปกฎหมาย ก็จะเป็นกฎหมาย smart contract นี่แหละครับนะมันไปร่วมกับ AI แล้ว AI ก็จะโทรมาคุยกับประชาชนนี่แหละครับ ว่าท่าน พฤติกรรมแบบนี้ใช่หรือไม่นี่หลักฐานมีอย่างนี้ ผมเป็น AI ผมเป็น AI ผมได้ตรวจสอบแล้วท่านเป็นอย่างนี้ ขอให้ท่านได้รู้สถานะตัวเองว่าแบบนี้ ใช่หรือไม่ให้ท่านตอบด้วย จิตสำนึกอ่ะ ถ้าจิตสำนึกท่านปฏิเสธ แต่ AI มีหลักฐาน เป็นแบบนี้ ก็จะ ส่งฟ้องศาลออนไลน์นะฮะส่งฟ้องศาลออนไลน์ศาลออนไลน์จะทำหน้าที่ปรับคือเงินท่านที่มีมั่งคั่งอาจจะถูกปรับเงินท่านที่ให้ไปคนละ12 ล้านนะก็จะถูกปรับ ดังนั้น ระบบการปกครองเนี่ยท่านอย่าเผลออย่าชะล่าใจ ฟังของผมฟังที่ผมอธิบายนี้แล้วไม่สนใจชะล่าใจฮะไปปล่อยให้มีเลือกตั้ง พอมีเลือกตั้งพอมีรัฐบาลปุ๊บเนี่ย ประเทศต่างๆนะเขาจะต้องสร้าง CBDC ขึ้นมาอย่างแน่นอนเขาสร้างขึ้นมาอย่างแน่นอนแล้ว CBDC เมื่อสร้างขึ้นมาแล้ว ท่านไปเลือกรัฐบาลเนี่ยก็เรียบร้อยเพราะรัฐบาลก็จะต้องมาใช้ CBDC นั่นนะควบคุมประชาชน ไอ้อย่างเงี้ยท่านควรหลีกเลี่ยง หลีกเลี่ยงคืออย่าไปเลือกรัฐบาล เวลาไปก็ไปทำ ปรมาณูโหวตโนซึ่งผมให้เป็นสูตรไว้ปรมาณูโหวตโนก็คือทำระเบิดปรมาณูทิ้งระเบิดปรมาณู2ลูกเหมือนญี่ปุ่น ทิ้ง2ลูกแล้วเช็คเกมโลกเปลี่ยนเลย game change ก็คือยุติสงครามโลกเลยแล้ว game change เปลี่ยนจนกระทั่ง โลกมันเจริญขึ้นอ่ะ อันนั่นคือการทำที่ประเทศไทยต้องทำเหมือนกัน ทำปรมาณูโหวตโนก็คือ เข้าคูหาแต่ กากบาทไม่เลือกใครไม่เลือกเบอร์ การกระทำเช่นนี้คือการเลือกตัวเองนั่นเองและขอประชาชนเข้าใจอย่างนี้คือการเลือกตัวท่านเองคือท่านเข้าไปเลือกโจรใส่สูท มาทุกครั้งเข้ามาตั้งไม่รู้กี่ยุคกี่สมัย นะครับคราวนี้ รู้จักเลือกตัวเองบ้างสินะ รู้จักเลือกตัวเองบ้างสิเลิกโง่เลือกโจรใส่สูทเข้าไปบริหารประเทศได้แล้ว นะผลฤทธิ์เดชก็เห็นแล้วนะฮะว่า แต่ละคณะที่มาทำการทำตัวเป็นรัฐบาลเป็นยังไงลงสวยไหม ไม่สวยท่านก็รู้ก็ทราบเพราะประเทศนี้มันย้อนแย้งหมดเพราะรัฐธรรมนูญมันผิดมาตั้งแต่วิธีคิด แล้วก็มาเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยผิด แล้วแต่วิธีคิดอ่ะนะ ดังนั้น ก็ต้องทิ้งใช้คำได้ครับคำประโยคเดียวคือต้องทิ้ง ท่านฟังผมอาจจะไม่ไพเราะไม่สนอไม่ มันไม่มีคือมันต้องพูดตรงๆอ่ะตรงเนี้ยมันมาถึงจุดไคลแม็กซ์ที่มันจะมา เหมือนเข้าด้ายเข้าเข็มหรืออะไรเนี่ยมันจะมาพูด ตลกขบขันเหมือนอย่างพระสองรูปก็ไม่ได้ ก็ต้องพูดกันตรงๆแบบเนี้ยเวลาฟังก็จะ เครียด ไม่ชอบมั่งเพราะมันไม่ถูกจริตท่าน แต่เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ไอ้สิ่งที่ถูกจริตท่านกลับเป็นสิ่งที่ผิดต่อประเทศอยู่ขณะนี้ ซึ่งมันทำให้ประเทศมันเพี้ยนจนท่าน ต้องตั้งคำถามว่าประเทศไทย เดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรก็นี่ไง ก็จุดที่ท่านไม่เข้าใจท่านจะเอาตามใจไม่ได้ หลักวิชานี่ไม่เอาตามใจใคร ท่านต้องตามหลักวิชาท่านต้องเคารพด้วยต่างหาก ต้องเคารพต่างหากไอ้เรื่องนี้ต้องรู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองต้องเข้าใจต้องมีมารยาทนะถ้าเป็นคนไทยเนี่ยมัน ในตัวจริงมัน ต้องรู้จักเคารพนอกจากเคารพผู้หลักผู้ใหญ่เคารพที่ต่ำที่สูง ก็ต้องเคารพหลักที่ถูกด้วย ไอ้เนี่ยเราไม่เคารพหลักที่ถูกเนี่ยแหละคนไทยผิดตรงเนี้ย ผิดตรงที่ ไม่เคารพหลักวิชาที่ถูกแต่คนไทยไปนิยมแห่แหนเคารพบุคคลติดบุคคลแห่แหนบุคคล บุคคลนี่แหละมันจะพาไปไหนไปแหกกฎก็ไปด้วย มันจึงเป็นเช่นนี้เขาจึงแหกกฎมาตลอดเขาจึงไม่ยอมอยู่ในไอ้กฎหรือหลักวิชาที่ถูกประเทศมันจึงสร้างมาผิดหลักวิชา มันจึงเป็นเช่นนี้แหละนะเอานะว่าเข้าใจแล้วผมก็ไม่รู้จะกระแทก อารมณ์ท่านยังไงให้มันตื่นกลัวตกใจ สำนึกเสียใจผิดหวังกันอยู่ที่เป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยตั้งเกิดมันเป็นประเทศที่ผิด เมื่อมันเป็นประเทศที่ผิดมันทำให้คนไทยที่อยู่ในประเทศนี้เป็นคนไทยตัวปลอมเป็นคนไทยที่ผิดตัวด้วยไม่ใช่คนไทยตัวจริงเป็นทุกคนจึงเป็นคนไทยตัวปลอมผมจึงพูดประโยคนี้ แล้วท่านก็ไม่ต้องมาโกรธผมว่าผมไปด้อยค่าประเทศ นะฮะที่นี่ไม่ได้ด้อยค่าที่นี่กำลังสร้างมูลค่าประเทศที่สูงขึ้นกำลังจะทิ้งประเทศไทยตัวปลอมที่ท่านไปยึดอยู่ท่านต่างหาก ที่ยึดสิ่งที่ผิด ทั้งประเทศนั่นแหละเข้าใจผิดกันทั้งประเทศเพราะไม่รู้หลักวิชาที่ถูกไม่เอาหลักวิชาถูกและไม่เคารพหลักวิชา ปัญหาคือไม่เคารพหลักวิชาดันทะลึ่งไปเคารพโจรใส่สูท มีเงินเยอะโอ้โหเคารพ อยู่ข้างนี้เสริมหนุนหากเขาทำผิดต่อประเทศชาติก็ยังไปหนุนเขาอีก เขาทำผิดต่อประเทศชาติก็ไปสรรเสริญเขาอีกนี่ไง เพราะประเทศไทยมันผิดอยู่ข้อเดียวไปแห่แหนบุคคล แต่ไม่เคารพหลักวิชาที่ถูกนี่แหละข้อผิดของคนไทย จึงได้อยู่อย่างผิดผิดเพี้ยนเพี้ยน เป็นประเทศผีดิบเป็นคนก็ไม่ใช่คนไทยจะต้องใช้ชื่อไทย ดังนั้นเมื่อท่านจะมั่นอกมั่นใจจะเป็นคนไทยใช้ชื่อไทยท่านก็ต้องรีบฆ่าตัวเองขณะนี้ที่เป็นอยู่เนี่ยเป็นคนไทยนะเพราะเป็นคนไทยตัวปลอม รีบฆ่าด่วนโดยเอาบัตรประชาชนน่ะที่ผมให้อ่ะที่ผมแนะนำอ่ะบัตรประชาชนนั่นแหละครับมาสมัครเป็นภูมิพล4ภูมิพลมีให้เลือก เพื่อจะเป็นกำลังแผ่นดินสร้างประเทศไทยใหม่ต้องเป็นกำลังแผ่นดินประเทศต้องการกำลังมาผลิตประชาชนใหม่ดังนั้น สมัครเป็น4ภูมิพลด่วน1เป็นรัฐบาลเฉพาะกาล2เป็นเจ้าหน้าที่ธรรมาธิปไตยประจำตำบลอำเภอจังหวัด3เป็นประชาชนไทยมหาอำนาจคือเป็นรัฐบาลเป็นตลอดชีวิตอันนี้แล้วได้ทุนสำรองคนละ12ล้านบาทอันนี้อันที่3อันที่4เป็นทหารนะเป็นทหารของประชาชนไทยมหาอำนาจไม่ใช่ทหารของกองทัพไทยนะครับทหารของประชาชนไทยมหาอำนาจรับสมัคร1ล้านหรือ2ล้านนายถ้าไม่พอก็เพิ่มได้ตอนแรกรับ1ล้านก่อน ชาย500,000หญิง500,000เพื่ออะไรเพื่อมาฝึกวินัยประชาชน ทหารรับมาฝึกใหม่ฝึกกันใหม่แล้วทหารไปฝึกประชาชนตามตำบลต่างๆฝึกวินัยเพราะทุกคนไทยต้องเรียนวันละ2ชั่วโมงเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้การบริหารเงิน12ล้านใหม่จะ อย่างไรไอ้นี่คือหน้าที่คือต้องรีบพลิกตัวด่วน พูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองพูดกันทุกโต๊ะอาหารนะฮะ ขอให้พูดกันอย่างนี้ทีนี้กลุ่มที่จะตื่นก่อนเนี่ยนะก็คือคนที่อยู่ในหมู่บ้านกับทหารกับกองทัพไทยนี่แหละที่เป็นทหารนะทั้งตำรวจนั่นแหละแล้วก็เป็นชั้นผู้น้อยก็คือชั้นตั้งแต่ในพลใน10ในพลทหารนะพลตำรวจนะชั้นต่ำสุด ใน10ใน100เอาแค่3เนี่ย ส่วนในพันในพลนั่นนะ ที่นี่โละทิ้งหมดไม่เอานะ เอาเฉพาะคนที่ถืออาวุธ เอาที่ถืออาวุธนั่นแหละ หันอาวุธกลับไปหาในพลแล้วไปตบเท้าไปอัญเชิญมาเซ็นรับสภาพนะออก จากราชการเลยแล้วก็จ่ายเงินชดเชยให้นะครับไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอให้จบจ่ายเงินชดเชยให้เลย early retire เลยเสร็จแล้วท่านใดอยากจะทำงานต่อก็มาสมัคร เป็นที่ปรึกษาของขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองเพราะเราจะต้องสร้างประเทศ ในช่วง2 ปีครึ่งเนี่ยก็มาสมัครที่นี่ก็รับ เพราะนั้น ส่วนทหารที่ไปตบเท้าน่ะ ก็ให้แบ่งกันทั้ง4ภาค ทั้ง4ภาคทหารน่ะ ก็เรียกว่าจัดเป็นกันหนึ่งในพัน สมมติว่ามี5น่ะ5สมมติมี4ภาคนะฮะ ก็เรียกว่า 4,000 คนอ่ะ 4,000 คนได้คนละ1 ล้านบาทนะครับ 4,000 คนได้คนละ1 ล้านบาท ไปอัญเชิญตบเท้าไปอัญเชิญนายพลทั้งหลายมาเซ็นรับสภาพนะครับ พร้อมรายชื่อเรียบร้อยมีนายพลเรียบร้อย มาเซ็นรับภาพแล้วจะได้1 ล้านบาททำงานแค่วันเดียวได้1 ล้านบาท ส่วน ไอ้เงิน12 ล้านบาททุกคนก็ได้เพราะทุกคนเป็นคนไทยมีบัตรประชาชนก็ได้12 ล้านบาททหารก็ได้ทหารตำรวจก็ได้12 ล้านบาทได้ทุนสำรองบุคคลเหมือนกัน แล้วทำให้ญาติพี่น้องได้หมดคนไทยทั้งประเทศได้หมดนั้นประชาชนจะสรรเสริญทหารระดับในระดับล่างสุดตั้งแต่พลตำรวจพลทหารจนถึงในร้อยเนี่ยแหละนะครับจะสรรเสริญ สามระดับนี้นะครับ ส่วนนายพลนั้น เมื่อถูกนายพันนะครับมาเชิญไปรับสภาพท่านก็ ทำเป็นกลัวซะ ไม่ต้องมาต่อสู้กันทำเป็นกลัว เพราะท่านได้ประโยชน์ทางนั้นแหละโดยเฉพาะผบ.ทว ผบ.ทอ ผบ.ทร ผบ.ตร ได้คนละ 1,000 ล้าน 1,000 ล้านส่วนอีก1,000 ล้านก็ได้คนข้างๆที่ท่านจะต้องไปสั่งไปดูแล ทีมงานของท่านนั่นแหละครับเป็น 2,000 ล้าน ยกให้ไปเลยทั้ง4เหล่าทัพ ไปให้ลูกน้องนะครับ บอกลูกน้องให้จัดตบเท้ามาอัญเชิญสวยๆหน่อยเท่ๆหน่อยนะ ทำพิธี เราก็จะทำพิธีอัญเชิญให้เกียรติอย่างสูงนี่คือการให้เกียรติอย่างสูงนะฮะเป็นแบบนี้ ทหารตำรวจทำ ท่านจะได้ทุนละคนละ12 ล้านบาท ได้เงินเดือนขึ้น3 เท่าได้เงินพิเศษในวันที่ไปอัญเชิญอีก1 ล้านบาทเพราะนั้น4ภาคภาคละ 4,000 คน ได้คนละ4 ล้านไอ้คนละ1 ล้านบาทก็ 4,000 ล้าน เงิน 4,000 ล้านนี่ก็ควรจะให้คนตัวเล็กตัวน้อยในการเปลี่ยนแปลงประเทศนะครับ เงินจิ๊บจ้อย นะเพราะเราให้นายพลไปแล้ว1,000 ล้านคนเดียวอีก1,000 ล้านก็แจกลูกน้องใกล้ๆนะ เนี่ยแค่เนี้ยประเทศก็เปลี่ยนอย่างสงบเรียบร้อยส่วนในเงินเนี่ยมันตามมาทีหลัง จะได้ไม่ได้เลย ขอให้เข้าใจหลักเกณฑ์นี้ก่อน มีเงินให้แน่นอนนะไม่ต้องมาต่อสู้กัน ถึงสู้ยังไงประชาชนมี1 ล้านนาย นะประชาชนน่ะรับสมัคร1 ล้านนายทหารของประชาชนอ่ะ ระยะยาวท่านสู้ยังไงก็สู้ประชาชนไม่ได้ยังไงท่านก็แพ้อยู่ดีพูดง่ายๆท่านแพ้ตั้งแต่ วิธีคิดแล้วแล้วท่านก็แพ้ตั้งแต่คิดจะต่อต้านประชาชนแล้ว นะครับดังนั้น ประโยคที่ผมพูดเนี่ยไม่ต้องไปทำสงครามสู้กันไม่มีใครตาย ไปปฏิบัติตามที่ผมทำเนี่ย โลกจะสรรเสริญลูกเมียจะสรรเสริญ สังคมจะสรรเสริญ ก็เห็นภาพแล้วนะนี่คือการตอบแทนคุณแผ่นดินที่ถูกต้องและควรทำอย่างยิ่ง ไม่ใช่ใน10ในร้อย ทำตามคำสั่งของนายพลซึ่ง ท่านก็เข้าใจ อยู่แล้วว่า นะฮะเข้าใจนะเอาละไม่เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนเลยแต่ทำให้ประเทศอยู่ในกับดักวงจรต่อไป ก็เท่ากับ ทหารตำรวจ สมรู้ร่วมคิด จะร่วมหรือคิดไม่รู้อะ ทหารตำรวจก็คือส่งเสริมสนับสนุน ผู้ อาชญากรนะที่ทำร้ายประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง นะหรือฆาตกรต่อเนื่องนั่นเอง ก็ทำชำเราประเทศต่อไปอีก โดยไม่รู้ตัวคนทำก็ไม่รู้ตัวคือทหารตำรวจก็ไม่รู้ตัวคำสั่งมาอย่างนี้ก็ทำตามคำสั่ง <laughs> ผมคิดว่าคงจะเกิดปัญญาได้แล้วทหารตำรวจนะท่านคงเกิดปัญญาได้แล้วครับว่า พอกันที กองทัพไทยพอกันทีนะฮะเพราะฉะนั้น ก็พูดง่ายมาสมัครกับกองทัพไทยอ่ะไอ้กระบวนประชาประชาตากสองแค่นั้นเองอ่ะท่านก็มาสมัครนะครับ ทีนี้การแสดงออกของทหารตำรวจก็โดยการ ชักธงธรรมาธิปไตยคู่ธงไตรรงค์เพราะเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายก็ต้องคู่กัน คู่ธงไตรรงค์นะฮะชักขึ้นไปเลยแค่นี้ ผู้หลักผู้ใหญ่ตัวใหญ่ก็รู้แล้ว นะฮะ ทีนี้มาพูดถึงประชาชนที่อยู่ตามหมู่บ้านตำบลทั้งหลายก็พลิกเปลี่ยนได้เลยเพราะว่า สภาตำบลเนี่ยมันจะคิดอะไรเนี่ยถ้าประชาชนในเขตในท้องถิ่นไม่เอาด้วยกับนโยบายนั้นไปทำไม่ได้นะครับ ประชาชนไม่เห็นด้วยไปเอาไม่ได้นะแล้วประชาชนสั่งกำหนดได้ด้วยเพราะเป็นเจ้าของหน้าที่ไตอ่ะ ก็ผมให้รวมกันแล้วตั้ง 30-40 ล้านเสียงแล้วประกาศในกฎหมายสิบรอดังนั้นทุกๆตำบล เอาธงเนี่ยไปให้ ปักไว้เลยทั่วทุกหมู่บ้านตำบลนะแล้วก็เอาธงไปให้ ทหารตำรวจด้วยที่อยู่ในพื้นที่อาเรียของท่าน ทหารตำรวจก็เข้าใจแล้วอ๋ออย่างนี้ประชาชนต้องการทำอย่างนี้ก็ ประเทศมันก็ไม่มีปัญหาที่ต้องไปต่อสู้ อะไรกันนะครับเอาละผมอธิบายอย่างนี้คงเข้าใจแจ่มแจ้งแล้วนะครับหวังว่าคงจะยกตัวเองขึ้นมาเป็นระดับชั้นสูง นะฮะเหมือนที่ผมมาอยู่ชั้นสูงนี้เราก็จะได้การปกครองแบบ แนวหน้าของโลกเลย ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่นี่ครับสวัสดีครับ